คุณผู้ชมต้องไม่เชื่อแน่ว่าเอ้ยมึงจะพูดขัดทำไมเนี่ย <laughs> ไม่พูดแล้วไปวันนี้ก็มาอยู่เกมยังไม่ทันได้พูดเลย เฮ้ยนี่อะไร
นี่ไงซอมบี้
นั่นเฮลิคอปเตอร์ ไม่ได้เรามีน้ำแข็งในสายเชื้อเพลิง นั่นคือทหาร ยิงยังไงเนี่ยมาหนึ่ง
<laughs> หนึ่งสองเลือกปืนนะครับ
กำลังจะไปบนเอ้ยคุยระวังหลัง พี่กำลังอ่าน
กด F กด F เป็นฟันนะ
พวกมันตายหมดแล้ว ตายสองบาดเจ็บเซ
เอ้ย
เราได้รับความช่วยเหลือ โอ้โหแป๊บนึงดิซอมบี้ก็จะมาซับก็จะอ่าน <laughs> ยังไม่ทันได้แนะนำอะไร ก็อยู่ในเกม World War Z นะครับ แล้วก็กำลังมันกำลังนัว แบบว่าแซบแซบแซบอะนัวนัวนัว
อ๋อมันได้ผ่านเร็วตรงนี้นะ
มาจั่วมาชิม
ฮุกทางนี้ครับทางนี้
รสชาติ เฮ้ยตัวนี้ไม่เอา คุย
บิ๊กบึ้มเหรอ
แน่นชุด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  คุยแน่นชุดแน่นชุด
นั่นชุดนั่นชุด
เอ้ย เฮ้ยคุยพี่ติดเชื้อนพี่คุยพี่โดนทุ่ม
ตายมันตายมันตาย
โอ้ พี่เนี่ยเกือบตายก่อนมัน
เร็วไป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 เร็ว
ไปเลยไปเลย เมื่อคุณได้ จับซอมบี้ แป๊บนึง
เอ้า
อ๋อมันให้ไปหาพิพิธภัณฑ์น่ะ ไปทางนู้นไปทางนู้น
เนี่ยที่สีส้มๆเนี่ยอ๋อต้องอ้อมเหรอต้องอ้อมเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยเราขึ้นยังไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปเลยโอ้โหเกมค่อนข้างภาพสวยนะครับ
เย้มาแล้ว
ไปต่อ
อุ้ยอุ้ย
เงียบไว้โอ้บอกให้เงียบไง
มันมีปืนที่จบ
อุ้ยคุย กระสุนพี่จะหมดแล้วหรือเปล่า พี่ต้องการกระสุนน่ะ
เดี๋ยวมันมี
แล้วไปไงทีนี้
ข้างหน้า น่าจะไปทางนี้นะ
นี่คือทีมที่3เราตอบกลับด้วยเราอยู่ภายใต้ความกดดัน เราได้ยินแล้วเราเห็นเฮลิคอปเตอร์ของคุณตกลงไปคุณมาในพิพิธภัณฑ์ได้ไหม โอเค เฮ้ยฟันมีมีดปะมีดกดปุ่มอะไรอ่ะ
F F F
โอเค
นี่อะไรเนี่ยใส่รหัสแล้ว เอ้าทำไมมันไอเนี่ย
ทุกคนพร้อมไป ฮิวเอ้ยมันให้เอาให้ฮิวคุยอ่ะมานี่คุยมาพี่ฮีนก่อน
มา
เหมือนจะมาปะ
มันจะมา
เหมือนจะมาปะ พี่ว่าพี่ต้องฝันร้ายเอ้ยพี่เอาปืนอะไรยิงเนี่ย
พี่ว่าพี่ต้องปั่นมา
โอ้โหข้างหลังคือแบบเต็มอ่ะคือแบบเต็มอุ้ยคุยระเบิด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  เอ้ยระเบิด อย่า นี่ เก๋าไม่เก๋ากินเกาเหลาไม่จ่ายอ่ะ ไหนอะ เอา
เฮ้ยนี่ไงปืน
เฮ้ยขุยกระสุนพี่จะหมด
พี่พกมาดูปืนแล้วเร็วเร็วเร็วตรงนี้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 
ไหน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  โอเคพี่เปลี่ยนเลยนะ
โอเค
เพราะกระสุนหมดแล้วเอา
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย ตายตายตาย
ฮะ อะไร
เฮ้ย
แป๊บนึงพี่
ซอมบี้อ้วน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 
เอา
อ้วน
ซอมบี้อ้วงไออ้วงไออ้วง
<laughs> มาเร็วขึ้นเร็ว
เอ้ยพี่อยากได้กระสุนมากเลยตอนเนี้ย
ขึ้นมาพี่พุกได้กระเจอข้างบนอ่ะ
พี่วิ่งอยู่ คือเล่นไม่เป็นเลยอะ กำจัดฝูงพวกนี้ซะเราเสียเมเดเดฟ
ทำไมมันไม่มีกระสุนอีกวะ
มีศัตรูกำลังมาจากทางตะวันตก
พี่ฟุกน่าจะรักซอมบี้ปะพี่ฟุกรักซอมบี้ปะ
ฉันไม่มีโอกาส ไม่รักครับ โอ้ หยุดนะไอ้บ้า นี่ไงไอ้เจ้าอ้าว
เฮ้ย สองแฝด
คืออะไรคืออะไร โอ้ ใช้พี่ใช้ปืนพกเอ้ยปืนพกยิงนะ
เฮ้ย ปืนพก
ยิงแล้ว
Something's wrong.
เอ้ยมีบางอย่างผิดปกติ ดูความยุ่งเหยิงสิ และสิ่งที่เหลืออยู่ของมนุษย์ล้วนเป็นงานของเขา
เฮ้ย
ถ้าคุณไม่ได้กินคุณก็ทิ้งมันไว้เอ้ยเอ้ยทำไมมันสโลว์อ่ะ
มันมีซอม
มันสโลว์หรือพี่คิดเอง
บี้ล่าสายพันธุ์เหลือเกิน ล่าสายพันธุ์เหลือเกิน
ไง ลายสายร้อยอุ้ยเนี่ย reload กระสุนวะใช่ปะ ไม่ใช่หรอ
นี่ไง ระเบิด
ไหนอะ
ที่ไหนนี่นี่ทางนี้นี่ทางนี้
ใช่ปะเนี่ย ปะนึงไหนอะ
เอ้า
เฮ้ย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 
นี่ระเบิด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 อ้าวไปหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนไหน ระเบิดเวลา
โอ้โห โอ้โห
เออ มันจัดอุ้ยหลังมาดิก็มาดิเกาะ
ระเบิด จะไปได้จะไป
เกาะอะไรห้าวที่สุดเกาะมาดิครับเกาะมาดิครับ
ระเบิดไฟครับระเบิดไฟ ข้าง หลังข้างหลังข้างหลัง นี่ไงนี่ไง
มาดิมาดิอายุไม่เกี่ยวหรอกเฮ้ยเป็นไงโห
ทำไมทำไมทำไมอะไร ทำไม
นี่นี่นี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย
หุ่นหุ่นหุ่น
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
ปาระเบิดไฟไป
คุยว่าเราจะรอดปะพี่ว่าเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
เยอะไปเลยเปล่าเนี่ย
พี่เจอกระสุนแล้วใช่ไหม
ระเบิดมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหูยทำไม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฟันแหลกเลยฟันแหลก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 
นี่ไงฟันแรก เร็วพี่ฟุกบอทนำไปนะบอทนำไปไกลแล้ว
โอเคปล่อยมันไป
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ใครจะชิงใครจะชังมันก็ฮะ
ตำรวจตำรวจแถวนี้นี่ไงอะไรวะเนี่ยปืนพกว่ะ
ไหนไหนไหน โอ้โหแล้วเฮ้ยพี่ได้ปืน ลูกเอ้ยลูกพกเอ้ย
ลูกพก อุ้ยพกกลว่ะ
reload reload
นี่ไงพี่ฟุกโอ้โหอะไรวะเนี่ยดู
ประตูล็อก รหัสอยู่บนกำแพง
อ๋อพี่ฟุกมีแล้วนี่มาปืนนี้ใช่ไหม มา
refill refill ขอ refill หน่อยนะครับ พี่ว่ารู้สึกมันจะมาเป็น wave ใหญ่ปะ
ใช่ใช่ใช่ใครจะชิงใครจะชัง
อุ้ย shotgun คงไม่ต้องหรอกนะ
นี่ไงเขา shotgun รัวพี่ฟุกเอ้ยเพื่อน
ไหน
เก็บ shotgun รัวไปวะ
เก็บไหนเก็บไหนเก็บไหน เฮ้ยนี่เราสแกนเลยนะ
เลื่อยไฟฟ้าด้วยพี่ฟุกเลื่อยไฟฟ้า
use keypad เรากำลังไป โอ้ยชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
ชิบหาย
ทำไม
รหัสถูกแต่ผิดโซนมันบอกให้รอ2 นาที
เออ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 
พวกมันกำลังเข้ามา
ข้างล่าง
โอ้เดี๋ยวแปลบ้างแปลไม่ได้บ้างแป๊บนึง
พี่ฟุกดูข้างล่างพี่ฟุกดูข้างล่าง
กำลังกระตุ้นเซ็นเซอร์อื่นๆเราต้องหามันแล้วหยุดมันซะ
ยิงดิยิงดิรออะไรอ่ะ
ยิงดิยิงดิโอ้โห
ระเบิดปืนยิงระเบิดปืนยิงระเบิด
ตุบตับตุบตับตุบตับ ปืนระเบิดปืนระเบิด
ระเบิดระเบิด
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 เฮ้ยรู้สึกมันไม่ได้มาทางเดียวคุย
ใช่ใช่ใช่มันเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยตัวโอ้ยตัวแก๊สตัวแก๊สเฮ้ยมันกำลังปีนขึ้นมามันกำลังโอ้โหแน่นชุด
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมา
แน่นไอ้อ้วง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  ไอ้อ้วง
มีแน่นชุดมีแน่นชุด
อุ้ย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 ไอ้อ้วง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 
เฮ้ย อืม
ยิงนี่ไงล้มแล้วลุกปัดฝุ่นแล้วเดินต่อ
โอเค
ขึ้นมาอย่างเยอะ อลังการงานสร้าง อลังการ
ปาระเบิดไฟไปแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย ขอ pick up หน่อยเนอะ pick up pick up กระสุนนี้มันต้องดีแต่โอ้ยกระสุนแบบ
เฮ้ยพี่พุก
กระสุนหัวระเบิดคุยพี่ได้กระสุนหัวระเบิด
โอเคโอเคโอเค
พี่ refill ก่อนพี่ refill ก่อน
มันได้ไปทางนู้นนะพี่พุก
เพราะว่าพี่กินน้ำหมดไงคุยพี่เลยต้อง refill
อ๋อ โอเค
คุยมันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้
แต่มันให้ไปได้แล้วนะ
โอเคโอเคพี่ขอ refill อีกรอบ คุยยิง
ขออนุญาต
ไม่ต้องยิงหรอกปืนกระสุน ไป
เก็บปืนดิ ไป
แต่ซอมบี้ล้มง่ายอยู่นะ คือแบบโอ้ยพี่
พุกมาเร็วพี่พุกมาเร็ว
เฮ้ยทำไมพี่ได้ยินเสียงซอมบี้เยอะๆวะ
บอดนำไปไกลแล้วนะ
มาดิมาดิ ไปเร็ว เอาขุยวิ่งไปก่อนหน้านี้แล้วนี่ว่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันมา
อุ้ย หมดแล้วครับเนี่ย
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ปาระเบิดไฟปาระเบิดไฟ คลิก
พี่ระเบิดกดไรปลา
คลิกเมาส์กลางคลิกเมาส์กลางลูกกิ้งเมาส์
เฮ้ยโอ้โหฝั่งซ้ายแน่นฝั่งซ้ายแน่นฝั่งซ้ายแน่น
ไหนไหนไหนอ๋อแน่นแน่นชุดแน่นชุด
แน่นมากแน่นมาก
อุ้ยพี่พุกข้างล่างข้างล่างปาระเบิดปาระเบิดโอ้โห
แน่นจัด โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
มาดิเกาะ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 ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยถ้าพี่ล่วงไปมันจะเป็นไรปะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นลองดู
ลอง <laughs> คุยว่าพี่จะรอดขึ้นมาปะล่ะ
รอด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 
คุยอยากให้พี่ตายเหรอ
รอดชัวร์อยู่แล้วไง
ฮะคุยอยากให้พี่ตายเหรอ
ปาระเบิดไฟไปแล้ว
ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่
นี่ไงเจอ
refill
AK การ์ดครับเจอ AK การ์ด
refill refill
วิ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
วิ
ระเบิด
ตัวแก๊สตัวแก๊สโดนตัวแก๊ส
ทำไมระเบิดรู้สึกมันเบาจัง ฮะ
ระเบิดระเบิด
ทำไมระเบิดมัน น้อยจัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกินเกิน
พี่ยอมรับว่าน้อยใจ
พี่ฟุกมันขึ้นมาแล้วเนี่ยทางเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยคุยพี่จะล่วงพี่จะล่วงพี่จะล่วง
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอ้โหมีดอย่างคมอ่ะพี่ยังไม่แบบ
พี่ฟุกโอ้เยอะชาติเยอะชาติช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิง
หั่นผักเลยดิ โอ้โหทำไมมันเยอะไม่เลิกเนี่ย เราไม่สามารถติดต่อทีมหนึ่งได้
มันรักเราไง
เราไม่ได้พบกุญแจ
เราเป็นคนดังเราเป็นเซเลบ
ย้ำเราไม่พบกุญแจ อุ้ยโอ้โหคุยพี่โดนชกแรม โอ้โห คุยข้างหลัง
โห
ตอนนี้พี่ขอเติมก่อน
นี่
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ
ซอมบี้ระเบิดโอ้โหโอ้โห
มันให้เราไอเนี่ย
พี่ฟุกโอ้โห
ฮะ คุยพี่คุยโดนเหรอ
มันขึ้นเต็มเลยนะ
มันขึ้นคอมเหรอ
ไม่มาอยู่ทางนี้พี่ฟุกมาอยู่ทางนี้
อ๋อ
เฮ้ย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 
มานึง
เออเยอะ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 
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดินคอม เอ้ยอะไรของเองเนี่ย คุยมันบอกให้
You are red.
ไปคุยมานี่มานี่มาฝั่งนี้ โอ้โหเยอะจัดอะ เยอะเกิน ไม่เห็นเหมือนความรักที่
ช่วย
เพื่อนมีให้เลย
ช่วยด้วย อย่ามาพูดอย่ามาพูดช่วยด้วย
คุยอยู่ไหนอะ <laughs> โอ้ยคุยโดนชกตะแลมเหรอ
อุ้ยเจ็บ
เอาคุยล่วงเหรอ
จัดต้องฮิวต้องฮิว
อ๋อไม่ใช่คุยนี่หว่าคุยแน่นแน่นพี่แน่นไอ้อ้วงไอ้อ้วงมาไอ้อ้วงวิ่ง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 ติดไอ้อ้วงวิ่งติด
พี่แน่นนะ
ไอ้อ้วงไอ้อ้วงไอ้อ้วง
ไอ้วงวิ่งติด
อุ้ยตายยากจัด มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะโอ้โหมาแล้วคุยมันจะสเปียร์พี่มันจะสเปียร์พี่
มันจะสเปซพี่ฟุกอ่ะ
โอ้
มาแล้ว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 
โหมึงตายยากตายเย็น อ้าวตายบทจะตายง่ายก็ง่าย มันคือยังไง อะไรกันครับ
ฮิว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 
มีฮิวกดอะไรอะสี่อะเอ้าอะไรของมึงนี้
กดสี่กดสี่
ไหนอะคุยไม่เห็นฮิวให้พี่เลย
พี่ฟุกก็
พี่ว่าเก็บกระสุนกันก่อนไหมค่อยไปแบบ
กด
next station อะ หมอจับปืนให้แน่นๆทำตัวเองให้มีประโยชน์
พี่ฟุกปื
ฐานอิสตา
นพวกหมดอ่ะ
ทั้งสองคนตายหมดแล้ว
ต้องไปเก็บปืนแล้วอ่ะ
แล้วเราจะไปทำมัน
นี่ไง ต้องเก็บปืน ปืนลูกหมด
ไม่ เราต้องรีบ
ไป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 
เข้ามาใกล้ไอ้ลูกไม่มีพ่อฉันมีบางอย่างจะให้นาย เฮ้ยคุย
หืม
รีบไปเร็ว
ทำไม
เราต้องรีบ5 4อะไรคือแบบ เราแพ้ปะเนี่ย
ทางนี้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  อ้าว
อ้าวคืออะไรอะ
คือเริ่มใหม่ปะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่ใช่
อะไร ไม่ใช่ฮะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ฟุกดูมันปีนรั้วดิ
ไหน
มันปีนรั้วขึ้นมาดูดิ
มันจะปีนทำไมอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
เออ
มึงเดินดีๆก็ได้ปะกูแค่อยู่ฝั่งนี้เอง
<laughs>
เราเห็นมันแล้วโอ้พระเจ้า พวกมันแบบจะรีบจบ ช่วยด้วย
โอ้โหดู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 
โอ้โห มัน
อยู่ต้นไหนของจักรวาลครับเนี่ย
ได้โปรดคุณต้องช่วยเขา
ฮอเหรอ
เขาตายแล้ว
เออต้องขึ้นเรือ
มากับเราเถอะ
Wait a second. This
เขาตายแล้ว
What were you
แป๊บนึงพี่แปล
อุ้ย M4 วะ
รอแป๊บนึง
M4
คุณทุกคนรู้ว่าไม่สามารถไปจากมันได้ เธอชื่ออะไร
พี่ฟุกปืน
เทฟทาน่า ฉันต้องการให้เธอแอบในเฮลิคอปเตอร์ ข้างหลังอะไรเนี่ยคุณกำลังบินออกไปจากที่นี่เหรอ
A rescue. We lost a team near Red Square.
เราพลาดจากทีมเลสแควร์ ลืมไปซะพวกเขาตายอยู่แล้วแหละ
No! They sent a distress call an hour ago.
ไม่ ไปเลย <laughs> แปลยาก
เฮ้ยมาแล้วพี่ฟุกพุ่งซอมบี้กำลังจะบุก
ไหน
คือว่า
จริงเหรอ
เรา
พี่ก็ยิงมันเลยดิ
ต้องคุ้มกันหอปะ
Begin Battle
เสียงมาจากทางไหน
ไม่รู้อะแต่เสียงเพลงแบบนี้พี่ว่าไม่ดีแน่ พี่ใช้ machine gun แล้วนะ
เฮ้ย
มาปะเนี่ย
เสียงอยู่ไหนวะพี่ฟุกมาอยู่กับผมนะเรือเร็ว
ใช่ปะเนี่ยขุยมันให้ขึ้นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
มันให้คุ้มกันหรือเปล่า
Begin Battle ก็คือแบบ
เออวะนี่ไง
เริ่มต้นการต่อสู้นี่ไงนี่ไง นี่ไง เอาใช้ปืนพกยิงทำไมล่ะ
เรียบร้อย
คุย โอเคเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
ให้คุ้มกันเฮลิคอปเตอร์
โอเค
โอเค
เฮ้ย
โอ้โหพี่ได้ยินเสียง
ทางไหนทางไหน
อะไรเนี่ยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพี่ได้ยินเสียงคนเล่นคอนเสิร์ต
ทางไหน ทางทะเลพี่พุกทางทะเล
ไหน
นู่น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 
ไหนอะโอ้โห โอ้โหพี่ว่านี่แหละ เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหเยอะจัดโอ้โหเล่น
คุ้มกันเฮลิคอปเตอร์คุ้มกันเฮลิคอปเตอร์
อย่างกับ บัตรจับมือบัตรจับมือหน่อยไหมล่ะ บัตรจับมือบัตรจับมือคุยยิงคุ้มกันพี่ให้ด้วย
โอเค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 
ยิงคุ้มกันพี่ให้ด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ยิงแนวนะเนี่ยคุยมันขึ้นมาแล้วเนี่ย คุยพี่โดนตีทำไมคุยไม่ช่วยพี่อ่ะ
อ้าว
อ้าวปืนหายไปไหนอ่ะอุ้ยคุยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เก็บระเบิด
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ช่วยด้วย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 
ไม่ดีแล้วคุยพี่คุ้มกันให้อุ้ยเยอะจัด โคตรเยอะเลย
ปืนกระสุนไฟครับปืนกระสุนไฟ
โอ้โห โอ้โห คุยอะไรอะไรอย่ามาเอ้ยคุยพี่ล้วงพี่ล้วงคุยพี่บ้าคุย
พี่พุกอยู่ไหนพี่พุกอยู่ไหน
พี่ขึ้นมาแล้วคุยขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยพี่บึกแน่นชุดแน่นชุด
เกือบ โอ้โหแน่น โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงต้อง refill แล้วแหละพี่เพราะพี่กินน้ำหมดแล้ว
เฮ้ยข้างหลังพี่พุก พี่แนนบึกพี่แนนบึกพี่แนนบึก
แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนพี่ล่ำเหรอ
นี่ไงพี่ลำ
ก็แฟนฉันรูปหล่อ เรากำลังไปหาคุณ
เติมน้ำแป๊บนึง
โอ้ยคุยซ้ายนี่ ตรงนี้ตรงนี้เลย โอ้โหเยอะจัด
โอ้โห
อะไรมันจะเยอะขนาดนี้โอ้โหคือกระโดดได้ด้วยนะ
มาแล้วพี่ฟุกผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
คือกระโดดได้ด้วยเหรอคือยังไงคุยพี่จะตายคุยเอื้อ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 
คุมกันอยู่คุมกันอยู่คุมกันอยู่ เยอะเยอะไปเยอะไปหรือเปล่า
คุย เยอะเกินเยอะเกิน
ยิงขึ้นแล้ว
เยอะเกิน หิวเหรอหิวเหรอกลางวันไม่ได้กินข้าวเหรอ คุยพี่จะตายอ่ะคุยหินพี่ได้ปะ
ไหนพี่ฟุกอยู่ไหน
หินยังไงอ่ะทีเนี้ย
พี่ฟุกก็สี่พี่ฟุกก็สี่ดิสี่ค้างไว้
หินยังไงอ่ะ พี่กดสี่
I need medicine.
กดละ เอา
พี่ฟุกสองถนนถนน
ฮีนยังไงทีเนี้ย
พี่ฟุกลงมาแล้ว
มาหนึ่งพี่เติมกระสุนกัน
โอ้โห
โอเคโอ้โหมาเป็นเวฟ
อะไรวะน่ะ
มาเป็นเวฟ พี่ปาระเบิดก่อน ไฟแล้วนะโฮ เยอะจัดเยอะอุ้ยข้างหลังมึงมาไงโอ้โหแน่นแน่นคุยแน่นแน่นคุยแน่นคุยแน่นแน่นแน่นอยู่ข้างหลังแน่น
แน่นมา อุ้ยยิงยิงข้างหน้าอยู่
พี่เกือบตายอะคุยถ้าพี่ตายทำไงอะ
จ่ายก็จบ
พี่จะคิดถึงคุยนะเว้ย
<laughs> พี่ฟุกข้างหน้าโคตรเยอะข้างหน้าโคตรเยอะมาช่วยกันก่อน
ฮิวยังไงอะ ฮิวยังไงอะ คุยไม่บอกพี่อะ
ก็ตีขาไง
จริงเหรอ
เออ
พี่หมอบอยู่แป๊บนึง
นี่ไง
อุ๊ยอุ๊ย
ตีแป๊บนึง
เหม็นตดมา พี่ปาระเบิดก่อน
เป็นอะไรนะ
เหม็นตดเหม็นตด
เอา
อุ๊ยมีฟาร์มัส
เพื่อนไปทำ เพื่อนไปทำอะไรเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ
มีฟาร์มัส มันให้ฮะ
คุมกันเฮลิคอปเตอร์นะ
ใช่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  อุ๊ยคุยข้างหลังเนี่ย
ไฟอ่ะพี่
ปล่อยปล่อยปล่อยเพื่อนโดนกินไป อะไรเพื่อนไปทำอะไรตรงนู้นน่ะอุ้ยคุยพี่จะตายจริงนะเนี่ย
กดสี่ครั้ง
กดค้างอยู่เนี่ย
ต้องหานี่พยาบาล ชนะแล้วมั้ง
เอ้า
ชนะยัง
ชนะจริงเหรอ โอ้โห
Sveta, you still with us?
ไซต้าคุณยังอยู่ใช่ไหม ใช่ฉันอยู่นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่คุยพี่จะตายแล้วอ่ะคุย
Get the supplies
เฮ้ย
ได้ของแล้วแล้วกำลังมุ่งหน้าไปที่โบสถ์
สคริปต์แล้ววะ เอ้าเมื่อกี้คือคนเหรอที่เราเล่นด้วยอะ
เซฟต้า คุณจะไปกับเราไหม
Need to find our team.
ฉันต้องหาทีมของฉัน
เมื่อกี้คือคนวะพี่ฟุก
ฮะ
ที่เราเล่นด้วยคือคนเมื่อกี้
มีโอกาสแต่ฉันปล่อยพวกเขาตายไม่ได้
ไม่ใช่บอทนะ
Father, you're a good man.
หลวงพ่อเป็นคนดีนะแต่เป็นคนบ้า
คลิป
And you're a smart
และนายเป็นคน
ดู
but you're lost.
ฉลาดแต่ว่านายแพ้
จบแล้ว
โอ้โห
เป็นไงเดือดปะ
เดือดดียิ่งกว่าน้ำร้อนอีก คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็นแบบคะแนนไหม
คะแนน
สคริปต์เลยนะ โอเคปะ
คิดเลย
พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มันแบบเมื่อยมืออ่ะ
พอดียิงซอมบี้โหดเกินนะ
ใช่ปะ เอาครับ <laughs> เอาละครับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม